สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับก็เดินทางกันมาถึง part ที่ 6 แล้วครับสำหรับเหตุการณ์ Blackest Night แต่วันนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มฟังเรื่องราวเนี่ยเรามีเรื่องที่จะคุยกันมากมายเลยครับ โดยผมสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยครับมันได้ประมาณ 13 part ฮะซึ่งผมก็ยังคิดว่ามันยาวไปอยู่ดีครับผมเลยจะตัดเนื้อเรื่องบางส่วนออกไปแล้วก็รวบมันเข้ามานะครับเหมือนสรุปให้มันสั้นขึ้น ซึ่งเราจะย่อมันลงมาเหลือประมาณ 10ถึง11 part นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ว่าฮะแฟนมาเวลอาจจะเบื่อตายไปแล้วครับเพราะโห DC มายาวเหลือเกินฮะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับหลังจากที่จบ Blackest Night นะครับจะเป็น Marvel มาสักแบบ 4-5 คลิปติดกันเลยฮะก่อนที่จะกลับไปเป็น DC สักคลิป 2 คลิปแล้วก็กลับมาเป็น Marvel นะครับซึ่งอีกเรื่องที่ต้องบอกนะครับคือไออีเวนท์ที่มันยาวมากๆขนาดนี้ครับไม่ได้มีมาบ่อยๆฮะคือผมกะไว้ว่าจะให้มีอีเวนต์ยาวๆแบบเนี้ยมาทุกๆ 100,000 Subscribe ครับคือประมาณว่าแบบเนี่ย100,000ก็มาอีเวนต์หนึ่ง200,000ก็อีกอีเวนต์ครบ 300,000ก็มาอีกอีเวนต์หนึ่งอะไรอย่างงี้ครับเพราะมันไม่ได้มีกันเยอะๆนะฮะอีเวนต์ยาวๆขนาดนี้ แต่แน่นอนครับตอนฉลอง 200,000 Subscribe เนี่ยครับจะเป็นอีเวนต์ของฝั่ง Marvel แน่นอนครับผมโอ้โหให้ Marvel ได้มีแบบมีหน้ามีตาบ้างครับซึ่งจะเป็นอีเวนต์อะไรนั้นต้องขออุบไว้ก่อนแล้วก็ขอฟังความเห็นของท่านผู้ชมก่อนว่าอยากได้อีเวนต์ประมาณไหนแบบไหนนะครับ และก่อนที่จะเริ่ม part 6กันในวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ชมฮะคือตอนนี้ทาง channel เรานั้นเพิ่งครบ 100,000 Subscribe ไปเมื่อไม่นานนี้เองครับเราเลยมีของมาแจกท่านผู้ชมเป็นการสัมมนาคุณนะครับว่าเนี่ยโอ้โหติดตามกันมานานเหลือเกินฮะโดยของรางวัลนั้นคือโมเดลฮีโร่5ตัวนะครับท่านผู้ชมนั้นสามารถร่วมสนุกในการลุ้นรับรางวัลนี้ได้ โดยกดแชร์คลิปได้ของเราก็ได้ใน Facebook นะครับกดแชร์กี่คลิปก็ได้ฮะแต่ได้คลิปว่า1ครั้งนะครับจะนับ1คลิปเป็น1สิทธิ์1สิทธิ์1สิทธิ์ไปครับโดยแจกทั้งหมด5รางวัลรางวัลละ1ตัวนะครับ ประกาศผู้โชคดีวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ และตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ ที่จะมาเริ่มฟัง Blackest Night ใน part ที่ 6 กัน แต่เหมือนทุก part เช่นเคยฮะ เราเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมนั้นกลับไปดู part เก่าๆก่อนครับ ให้เวลากลับไปดู 3 2 1 มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับ Blackest Night ใน part ที่ 6 เหตุการณ์เริ่มต้นที่ OR ครับ ตอนนี้นะฮะ OR โดน Black Lantern บุกโจมตีอย่างหนักครับผมเหล่า Green Lantern ผู้ล่วงลับที่กลับมาในฐานะของ Black Lantern กระหายหัวใจอย่างมาก พวกมันบุกเข้าไปในโรงพยาบาลของ Green Lantern และได้เข้าจู่โจมใส่คนไข้ที่ไม่มีทางสู้ ด้านนอกของโรงพยาบาลนั้นการต่อสู้ยังคงเป็นไปอย่างดุเดือด แม้ว่า Green Lantern ทุกคนนั้นจะช่วยกันสู้เท่าไหร่แต่ Black Lantern นั้นไม่ยอมตายสักทีครับ มันกลับมามีชีวิตได้ทุกครั้งที่มันตาย เหตุการณ์ตัดกลับมาที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนครนิวยอร์กมั้งครับ ดูเหมือนว่าเจนกับเจสันคู่หูไฟเออร์สตอร์มคนใหม่นั้นกำลังถกเถียงกันอยู่เรื่องอนาคตครับว่าเนี่ยจะไปยังไงความรักหรือการเรียน ซึ่งในขณะที่เถียงกันอยู่นะครับก็ได้มีสัญญาณขอความช่วยเหลือให้ทั้งสองคนนั้นไปรวมตัวกันที่ศูนย์บัญชาการของ Justice League ทันที เหตุการณ์ตัดไปที่ฝั่งของฮาวจอร์แดนกับแบร์รี่อเลนที่กำลังเผชิญหน้ากับ Justice League ในเวอร์ชันของ Black Lantern กันอยู่ โอ้โห ดูเหมือนว่าความตายนั้นรายล้อมพวกเขาอย่างที่สุดเลยครับ เหล่า Black Lantern ผู้กลับมาจากความตายนั้นโจมตีพวกเขายังไม่หยุดยั้ง สิ่งที่พวกเขาพอจะทำได้คือป้องกันพวกมันเท่านั้น ซึ่งในระหว่างนั้นครับเขาก็ได้คิดแผนครับจะเอายังไงดีที่จะทำลายพวกแหวน Black Lantern พวกนี้ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะลองพยายามวิธีไหนแหวน Black Lantern ก็งอกใหม่ออกมาได้เสมอ ในขณะนั้นเองฮาวจอร์แดนก็บอกเนี่ยคิดแผนการอะไรไม่ออกเลย ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่งพูดออกมาจากแหวนของ Black Lantern ตอนนี้พวกเราเหมือนจมอยู่ในความมืดเลยนะไม่มีทางออกเลย จากนั้นอะตอมก็ขยายร่างและโผล่ออกมาจากมือของฮอกแมนซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะได้ความรู้บางอย่างมาด้วยเขาบอกว่าเนี่ยเขาเข้าไปในแหวนสีดำอ่ะแหวนเนี่ยประหลาดมากๆไม่เหมือนกับแหวนของพวกนายเลยมันมีลักษณะเหมือนกระดูกที่ฉันไม่รู้จักและดูเหมือนว่ามันจะมีแบบคลื่นส่งพลังงานเหมือนเป็นเส้นพลังงานที่ส่งไปส่งมาในที่ต่างๆได้ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับ wormhole เหตุการณ์ตัดกลับมาที่ OR ครับดูเหมือนว่าตอนนี้เหล่า Green Lantern นั้นจะปกป้องผู้ป่วยไม่ไหวแล้วเขาตัดสินใจส่งผู้ป่วยออกไปนอกอวกาศทันทีและจุดหมายที่คนป่วยเหล่านั้นจะไปคือโมโกดาวเคราะห์ Green Lantern นั่นเองครับผมเหตุการณ์ตัดกลับไปที่ศูนย์บัญชาการของ Justice League ที่ตอนนี้โอ้โหไม่มีใครอยู่เลยครับเงียบเหงาราวป่าช้า Firestorm ที่ไปถึงนั้นก็งงครับทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยในตอนนั้นเองก็มีบางอย่างเข้ามาโจมตีเจสันและคนคนนั้นที่มาโจมตี Firestorm ก็คือเมล่านั่นเองครับผมซึ่ง Firestorm ก็ถามครับอ๋อเนี่ยเป็นคนกดสัญญาณปะเนี่ยเมล่าก็บอกว่าเนี่ยใช่ฉันกดเองแหละแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ได้คุยกันครับว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่ฝั่งของฮาวจอร์แดนบ้างครับดูเหมือนว่าการมีอะตอมมาเพิ่มนั้นไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลยฮะและทันใดนั้นเองครับอะตอมก็ได้เสียท่ากำลังจะโดนควักหัวใจแต่ทันใดนั้นเองครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมีใครบางคนได้เข้ามาช่วยอะตอมมาไว้และดูเหมือนว่าเธอคนนี้จะรู้วิธีทำลายแหวนแบล็กแลนเทิร์นด้วยครับหลังจากที่พวกฮาวจอร์แดนได้ถูกช่วยไว้เธอคนนั้นก็ได้พาแก๊งฮีโร่ของเราวาร์ปไปบางที่ครับผมและสถานที่ที่เธอวาร์ปไปนั้นก็คือศูนย์บัญชาการของ Justice League นั่นเองซึ่งเมื่อวาร์ปไปถึงที่หมายนะครับเธอคนนั้นก็แนะนำตัวให้ฟังฮะว่าเธอเนี่ยคือ Indigo One เป็นผู้นำแสง Indigo Tribe ซึ่งแสงสีนี้คือแสงสีครามนั่นเอง และเธอก็เริ่มเล่าเรื่องต่างๆความเป็นมาของจักรวาลเกี่ยวกับพวกแสงต่างๆให้ฟังครับว่าเนี่ยตอนเริ่มแรกอะจักรวาลนั้นมีแต่ความมืดมิดซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้กำเนิดแสงสว่างขึ้นมาครับผมโดยไอ้แสงสว่างสีขาวเนี่ยมีบทบาทในจักรวาลมากแต่ความมืดนั้นไม่ยอมครับความมืดนั้นโต้กลับฮะนี่เป็นที่ของข้าข้าต้องการที่ของข้าคืนซึ่งทำให้แสงสว่างนั้นแยกตัวออกมาเป็น7สีหรือ emotional spectrum นั่นเองซึ่งนั้น Indigo One ก็อธิบายต่อครับว่าเนี่ยวิธีการทำลายแหวนของ Black Lantern คือต้องมีแหวนสีเขียวอยู่ด้วยแหวนสีเขียวนั้นสามารถเพิ่มพลังให้กับสีอื่นๆได้ซึ่งนั่นทำให้เราสามารถเข้าถึงการโจมตีใส่แหวนสีดำได้โดยตรงแต่ยิ่งแสงแต่ละสีมารวมตัวมากขึ้นพลังก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องไปรวบรวม Green Lantern ทั้ง7คนมารวมตัวกันเมื่อแสงทั้ง7สีได้มาบรรจบแสงสีขาวจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งและเหตุผลที่ Indigo One นั้นมาหาฮาวจอร์แดนก่อนก็เพราะฮาวจอร์แดนนั้นมีความสำคัญกับสีอื่นๆมากมายถึง5สีเช่นแคโรแฟริสนั่นเองฮาวจอร์แดนก็งงครับฮะแคโรแฟริสเกี่ยวอะไรวะเธอก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เธอกลายเป็นสตาร์แซฟไฟร์เป็นราชินีอยู่ที่ดวงดาวซามารอนฮาวจอร์แดนก็บอกว่าเนี่ยงั้นเราก็ต้องไปซามารอนเป็นที่แรกแต่ในขณะที่กำลังตกลงกับฮีโร่คนอื่นๆอยู่นั้น Justice League แห่งความตายก็ได้กลับมาครับผมวันนี้ Black Lantern ได้บุกเข้ามาโจมตีฐานทัพของ Justice League แล้วในขณะนั้นเองครับ Indigo One ได้ใช้จังหวะนี้ teleport ฮาวจอร์แดนกับเพื่อนของเธอไปที่ซามารอนเพื่อมีจุดหมายในการรวบรวมแสงทั้ง7เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ซามารอนการต่อสู้กับ Black Lantern นั้นเป็นไปอย่างดุเดือดครับสตาร์แซฟไฟร์กับเยลโล่แลนเทิร์นนั้นต้องร่วมกันต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของพวกเขาเองและในตอนนั้นความช่วยเหลือก็ได้มาถึงฮาวจอร์แดนกับ Indigo One ได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ร่วมสู้กับเหล่าแลนเทิร์นเพื่อทำลายแหวนแบล็กแลนเทิร์นให้สิ้นซากจากนั้นฮาวจอร์แดนและ Indigo One ก็ได้ไปหาแคโรแฟเรสเพื่ออธิบายเรื่องต่างๆให้เธอเข้าใจหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ร่วมต่อสู้ด้วยกันครับผมแต่ในขณะนั้นเองซินเนสโตก็ได้เข้ามาโจมตีพวกเขาซึ่งตอนนี้แลนเทิร์นต้องกลับมาสู้กันเองอีกครั้งแต่ในขณะนั้นเอง Indigo One ก็ได้พยายามเข้าไปคุยกับซินเนสโต ซึ่งเธอก็พยายามอธิบายเรื่องให้ฟังและได้บอกว่าเธอรู้จักอาบิน ซึ่งในขณะที่กำลังอธิบายอยู่นั้นแหวนสีดำสองวงได้พุ่งเข้าไปใน main battery ของ Star Sapphire แหวนสีดำสองวงนั้นได้เข้าไปสวมใส่ให้กับศพที่ตกผลึกจนกลายเป็นแหล่งพลังงานให้กับ Star Sapphire ครูฟูแห่งโลก เคราแห่งโลก จงลุกขึ้น และในขณะที่แบล็กแลนเทิร์นสักสองตัวนั้นตื่นขึ้น แกนพลังงานทั้งหมดของ Star Sapphire ก็ได้ถูกทำลายลง บัดนี้หนึ่งในแกนพลังงานของสีทั้ง 7 ก็ได้ถูกทำลายลงไปหนึ่งสีแล้ว ในจังหวะที่ซามารอนนั้นกำลังพินาศมอดไหม้อินดิโกวันก็ได้ teleport เหล่าหัวหน้าแลนเทิร์นสีต่างๆออกไป จุดหมายที่พวกเขาไปนั้นคือคอรูกาดวงดาวที่เป็นฐานที่มั่นของเยลโล่แลนเทิร์นในตอนนี้ ซึ่งซินเนสโตนั้นก็งงครับ แกเป็นใครทำไมแกรู้จักอาบินเซอร์ แล้วแกพาฉันมาที่คอรูกาทำไม ซึ่งอินดิโกวันนั้นมีจุดหมายที่ว่าพาซินเนสโตนั้นมาพบกับคู่ปรับของเขาอย่างมอนกู เพื่อแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าของเยลโล่แลนเทิร์นจากนั้นเขาก็ teleport ซินเนสโตนั้นไปหามอนกู การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นครับฮาวจอร์แดน แคโรเฟลิสซินเนสโตได้ช่วยกันจัดการมอนกู แต่ทว่าซินเนสโตนั้นกลับบอกให้พวกเขาอย่ามายุ่งนี่เป็นการต่อสู้ของเขา แต่ดูเหมือนว่าซินเนสโตนั้นกำลังจะเสียท่าให้กับมอนกู มอนกูนั้นอัดซินเนสโตอย่างเมามัน ซินเนสโตที่โดนซ้อมจนน่วมนั้นก็ถูกมอนกูจับขึ้นมา ผู้คนในคอรูกาจะไม่มีวันเรียกชื่อแกอีกครั้ง มันจะมีเพียงแค่มอนกู มีแค่มอนกูคอปเท่านั้น และในตอนนั้นเองที่มอนกูพลาดท่า มอนกูที่อยากจะโอ้อวดเย่อหยิ่งความเก่งกาจของตัวเองนั้น หารู้ไหมว่าซินเนสโตได้วางโปรแกรมให้กับแหวนทุกวง ว่าเมื่อไหร่ที่เขาสัมผัสแหวนนั้น การควบคุมแหวนจะตกอยู่ที่เขาทันที ในตอนนี้แหวนมากมายในมือของมอนกูกำลังจะกลับมาทำร้ายเขาเอง ซินเนสโตนั้นได้ใช้พลังสร้างหอกพลังงานมากมายมาเสียบเข้าที่ร่างของมอนกู จากนั้นซินเนสโตที่มองไปที่มอนกูในสภาพสะบักสะบอมใกล้ตายก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยแกดูต้องการจะชาร์จพลังเพิ่มนะ จากนั้น main battery ของเยลโล่แลนเทิร์นก็ตกทับใส่มอนกู หลังจากที่ซินเนสโตเอาชนะมอนกูได้โอ้โหลูกน้องของเขาก็มาสรรเสริญเขามากมายซินเนสโตจงเจริญซินเนสโตจงเจริญ แต่ในขณะนั้นเองก็มียานอวกาศสีดำพุ่งเข้ามาต่อหน้าเขาผู้ที่เดินทางมากับยานลำนี้ก็คืออาร์บินเซอร์กับอารินเซอร์ในเวอร์ชันของแบล็กแลนเทิร์นนั่นเอง เหตุการณ์ตัดกลับมาที่โลกมั้งครับ ตอนนี้ฮีโร่ที่เหลือนั้นต้องเผชิญหน้ากับพวกจัสติสลีกแห่งความตายมากมาย ลอนนี่ไฟเออร์สตอมคนเก่านั้นได้เข้าต่อสู้กับไฟเออร์สตอมคนใหม่ซึ่งคือเจสันกับเจน ซึ่งในการต่อสู้นั้นลอนนี่ได้จับทั้งสองคนแยกร่างออกมา และในขณะนั้นเองลอนนี่ก็ได้พุ่งเข้าไปทำร้ายเจน เจสันที่เห็นว่าท่าไม่ดีเลยครับรีบวิ่งเข้ามาช่วย แต่ทันใดนั้นเองครับร่างของเจสันนั้นถูกดูดกลืนเข้าไปรวมกับลอนนี่ เจสันที่เข้าไปภายในร่างของลอนนี่แล้วไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากมองลอนนี่นั้นทำร้ายเจนไปเรื่อยครับอย่านะลอนนี่อย่าทำร้ายเธอ แต่ดูเหมือนว่าคำขอนั้นจะไม่เป็นผลครับลอนนี่นั้นได้จัดการสังหารเจนไปเรียบร้อยแล้ว ทางเหล่าพวกเมล่ากับแฟดนั้นก็กำลังวุ่นวายกับแบล็กแลนเทิร์นตัวอื่นอยู่ แต่ในขณะนั้นเองแหวนของแบล็กแลนเทิร์นมากมายก็ได้เข้ามาในอาคารผ่านรอยรั่วแหวนพวกนั้นมุ่งหน้าไปที่ศพของเหล่าวายร้ายที่ถูกเก็บรักษาไว้ จอห์นมอนโรแห่งโลก อาร์เธอร์ไลท์แห่งโลก แม็กวิลลอดแห่งโลก คริสตันฟอร์ดแห่งโลก จอห์นลาเวนแฮร์แห่งโลก อเล็กซานเดอร์รูตอร์แห่งโลกที่ 3 จงลุกขึ้น และตอนนี้เหล่าวายร้ายก็ได้กลับมาแก้แค้นคนที่ฆ่าพวกเขาในฐานะของแบล็กแลนเทิร์นจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ OR ซึ่งการต่อสู้นั้นยังคงดุเดือด Green Lantern พยายามทุกวิถีทางที่จะหยุดยั้งพวก Black Lantern เอาไว้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังสู้กับศัตรูที่ไม่มีวันตายอยู่ ไม่ว่าจะทำลายมันกี่รอบมันก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และในขณะนี้พวกมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ และในขณะนั้นเองก็ได้มีแสงสีดำขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากฟากฟ้า แหวนของ Black Lantern นั้นได้เข้าไปสวมใส่เหล่าลูกหลานของ Green Lantern ที่จากไป Green Lantern จะสู้กับลูกหลานของตัวเองได้ยังไง พวกเขาต้องสู้กับเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเขาเอง ในขณะที่ทุกอย่างกำลังสิ้นหวังนั้น ความช่วยเหลือก็ได้เดินทางมาถึง Monk แห่ง Indigo One ได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นติดตามกันได้ใน part 7นะครับผมโอ้โหวันนี้นี่ใส่เรื่องราวมากันเต็มสุดๆนะฮะและก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับแล้วคงบอกกันอีกรอบฮะว่าตอนนี้ท่านผู้ชมนั้นยังสามารถถามคำถามแอดมินอะไรก็ได้อยู่ครับโดยแอดมินนั้นจะเลือก10คำถามที่ถูกใจมาทำเป็นคลิปตอบคำถามในวันที่30พฤศจิกายนนั่นเองวันนี้นะครับก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนฮะชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับอยากได้ตัวละครไหนอีเวนต์ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel เราเช่นเคยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ